สวัสดีค่ะทุกคน เราไปตามตาดอนกัน ตาดอนไปตัดข้าว ไปตัดใบข้าวตั้งแต่โดนๆ ฝนตกปานใดเรายังไปตัดอยู่ทุกคน ตอนนี้ฝนรินนะคะ ไปเอิ้นพ่อใหญ่ดอนเข้าบ้านก่อน ฝนตก ฝนตกพี่น้อง ต้นนี้งามแล้ว ไป พาไปเอิ้นพ่อใหญ่ดอน ฝนตก ฝนตก <coughs> ตัดใบข้าวค่ะ ตัดใบข้าวนะทุกคน พุ้นน่ะ ฝนรินอยู่แล้วมาตัดอยู่ดิ เป็นจั่งใดบุปานนี้ ไปเอิ้นเข้าบ้านก่อน แล้วสิตัดได้เนาะ มันได้มันดีทุกคน แงนๆ อยู่ทางพุ้น ข้าวนิดเดียว ข้าวไม่งาม ข้าวไม่มีน้ำ ทางนี้แล้งมาก อันนี้ตัดอาทิตย์ว่างนั้นหัวตะขึ้น พุ้นแล้วแงนๆ อยู่พุ้น เบิ่งข้าวเนี่ยทุกคน ข้าวบ่มีน้ำ พุ้น เหลืองเบิดงานทางพุ้น ปุ๋ยก็ใส่บ่ทันได้ เพราะว่าบ่มีน้ำ เออ จะได้กินข้าวไหมปีนี้ ตัดยาก พ่อใหญ่ดอนเอ้ย ทั้งฝนริน ตอนนี้ 6 โมงแล้วค่ะทุกคน ดูน้ำ พอเจียๆ นี่ล่ะ ได้อยู่งานเดียวนี่ล่ะพี่น้อง ให้ได้ห่วงแหน่เด้อ งานอื่นจะมาเป็นแนวใด บ่มีน้ำบ่มีท่า พุ้น ตัดจวดๆ อยู่พุ้น พรุ่งนี้จะไปทำงาน ตาดอนก็เลยมาตัดให้มันแล้ว มันสิแล้วให้ลาวบ่ดอก เหลือหลายบ่บุ ย่างไปเบิ่งจักหน่อยก่อน โอ้ย ฝนก็ตกเพราะฝน บรรยากาศยามเย็น ฝนริน รินเบิดมื้อ เบิดเว็นค่ะ แงนแงนแงนอยู่พุ้น ไป ย่างไปเบิ่ง ไปเบิ่งตาดอนกัน นี่ ตัดแล้วมันก็ขึ้น ข้าวยังต้นเล็กๆ อยู่เลยทุกคน ไปเบิ่งงานพุ้น สิได้กินบ่ เหลืองแอแมะอยู่ อยู่หม่องใดบุ สงสัยสิเซาแล้วล่ะ ได้ยินเสียงเครื่องมันดับแล้ว เขียวอยู่ครึ่งหนึ่ง <laughs> เฮ้ย บ้านเพิ่นใหญ่เบิดแล้ว ของเจ้าของบ่ทันได้เป็นอีหยังอยู่ สงสัยสิเซาแล้ว ย่างขึ้นมาแล้ว เบิ่งพุ้น งานพุ้น เหลืองเออเตอร์อยู่ทุกคน จะได้กินหรือเปล่างานนั้น เหลืองมาก เสียงกบเสียงเขียด ตัดแล้วซัดขึ้นมาแล้วจ้า ถืกฝน <laughs> มันก็มีน้ำอยู่นะ แต่ว่ามันจะอยู่เจียๆ คันแทนา เบิ่งในข้าวข่อยพี่น้อง ข่อยสิได้กินข้าวบ่ <laughs> เฮ้ย พุ้น ตาดอนเรามาแล้ว ตาดอนใส่ปุ๋ยเลยไหม ฮะ มื้ออื่นหามันตก อิหยังก่อ บ่ ตอนมันหลายกว่านี้ติ ยามใดมันสิท่วม
ตกคู่มื้อเด้อ มันจะท่วมอยู่ ไป เข้าไปฝนตกนะ
ข่อยมาเอิ้นเจ้านี่ล่ะ
เออ ข่อยเฮ็ดมันแล้ว แล้ว แล้ว
แล้วปะนี่
แล้วปะ
เออ เพราะว่ามันจะอันนี้ไง มันฝนตก กลัวมันอันนี้ ไป ไป ไปเดินก่อน
ไปก่อนดิ
ไป เขาย่างนำก้น พุ้นน่ะ
มันแล้วซื่อๆ พี่น้องเอ้ย
โอ้ย ข้าวข่อยสุกแล้ว พุ้นเหลืองได้เหลืองดี จะได้กินกับเขาไหม ปกติก็มีนิดเดียว ก็มีนิดเดียว ฝนรินนะคะ ฝนริน ฝนริน
ตกคู่อาทิตย์ อาทิตย์หน้าได้ใส่ปุ๋ย
โอ้ย มันสิตกเซาให้เจ้าล่ะ ย่านแต่มันเซาล่ะ มันมีน้ำบ่ดิ ตาดอน มันจะยังใส่ไม่ได้เหรอ ฝนริน พู้นน่ะ เหลืองๆ นั่นคือข้าวเด้อทุกคน มีอยู่งานเดียวน่ะ เหลืองได้เหลืองดี บ่มีน้ำ ตกลงมาให้แฮงๆ แน่เถอะ ย่าปู่เอ้ย อันนี้เพิ่งตัดอาทิตย์ที่แล้วขึ้นซอดแล้ว นี่ล่ะ บ่ได้ย่างมาเบิ่งอาทิตย์หนึ่งแล้ว 6 โมงแล้ว วันนี้ฝนรินทั้งวัน ตกลงมาจั่งซี้แน่เด้อ หมดอาทิตย์เด้อปู่เอ้ย สิได้มีข้าว มีน้ำ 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 ฮำลงแฮงๆ พู้นน่ะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ ตรงนั้นคือเหลืองๆ นั่นคือข้าวเด้อทุกคน ข้าวมันบ่มีน้ำเนาะค่ะ งานนาหนึ่งเหลืองอยู่อย่างนั้นเลย บ่รู้ว่าสิได้กินบ่งานนั่น หมากตรงๆ ปุ๋ยหลายๆ ฝนริน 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 ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ ฝนรินค่ะ เข้าบ้านเลยจ้า